สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีตุลทุกท่าน ชาวราศีตุลปี 2564 นี้ ถือว่าเป็นปีแห่งการสร้างความมั่นคง ท่านจะกลายเป็น New Normal นั่นเองนะครับ มาดูในภาพรวมของปีนี้นะครับ ปีนี้ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบสายฟ้าฟาด แบบฉุกละหุก แบบที่ท่านไม่สามารถตั้งรับได้ในหลายด้านนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ท่านอาศัยความกล้าหาญและความเป็นนักสู้ของตัวท่านเอง ก็จะสามารถสร้างความมั่นคงในรูปแบบใหม่เฉพาะตัวท่านได้อย่างไม่คาดฝัน ท่านจะมีโอกาสใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆ อย่างที่ไม่เคยมีใครคิดทำมาก่อนนะครับ ความเสี่ยงบางอย่างที่ท่านอาจจะอาสารับทำมัน และเกิดเห็นผลเป็นรูปธรรม อย่างไรก็ตาม ปีนี้ท่านอาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่จะใฝ่ศึกษาด้านธรรมะ หรือเข้าใจถึงความถ่องแท้ในสัจธรรม และความไม่เที่ยงธรรมนั่นเองนะครับ ต่อมาในเรื่องของการงาน ปี 64 นี้ ถือว่าเป็นปีที่ท่านจะมีเกณฑ์ต้องพบกับการเปลี่ยนแปลง อาจจะได้เปลี่ยนงาน เลื่อนตำแหน่ง หรือไปทำอะไรแบบใหม่เลยก็ว่าได้ ซึ่งโอกาสที่ดี ท่านอาจจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ การพัฒนาที่ดิน ขายที่ดินเป็นนายหน้าและอื่นๆ หรือเป็นเจ้าของกิจการอะไรบางอย่างนั่นเองนะครับ ในด้านของความรักสำหรับคนโสดในปีนี้ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์อันดีงามต่อคนที่หมายปรอง ส่งอิทธิพลให้ความรักที่เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญ มีการพัฒนาในเชิงการสร้างโอกาสนะครับ ให้ท่านเน้นเอาใจใส่อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเสมอเขาคนนั้นนะครับ เพื่อเขาจะได้มองเห็นท่านในสายตาอย่างแน่นอน ที่สำคัญอย่าใจร้อน และคิดเข้าข้างตัวเองฝ่ายเดียวนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องหันกลับมาดูแล กลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันให้ดี เติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไป ทั้งในด้านจิตใจและร่างกาย ความสดใส ความหวังใหม่กำลังรอคอยท่านอยู่ข้างหน้านะครับ ต่อมาในด้านของการเงินและโชคลาภ โชคลาภในปี 64 นี้ ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้จากตัวท่านเอง ท่านอาจมีการแบ่งปันทรัพย์สินและบริจาคทานไปกับการทำบุญ หรืองานบุญงานกุศลอื่นๆ ตลอดจนท่านอาจเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆ เพื่อทำบุญ แต่บุญกุศลนั้นจะส่งผลให้ลาภผล ให้ท่านมีเงินมีทองได้กลับมาเช่นเดียวกันนะครับ ที่สำคัญอย่ามัวแต่อ้อนวอนหรือรอคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับ แต่ท่านจงลงมือทำก่อน แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยท่านเองนะครับ มาต่อกันในเรื่องของด้านสุขภาพ ปีนี้ สุขภาพโดยรวมทางร่างกายของท่านถือว่าดีนะครับ ท่านมีพลังที่จะทำสิ่งต่างๆ ได้ตามที่ท่านหวังเอาไว้ หรือหายป่วยแล้วกลับมามีพลัง ได้กลับมาดำเนินชีวิตตามปกติอีกครั้งนะครับ สำหรับคนที่ป่วยอยู่ ก็อาจจะเป็นได้ว่ามีความชัดเจนแล้วในเรื่องของโรคที่ท่านประสบอยู่ อาจพบต้นเหตุ พบวิธีรักษา ได้พบหมอเก่งๆ ซึ่งทำให้ท่านมีความหวังไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ ทางเราก็ขออวยพรให้ทุกท่าน จงพบแต่สิ่งที่ดีๆ มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ตลอดปี 2564 นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ